สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดโคเรียดอง อันดับแรก เตรียมพริกจินดาและกระเทียม มาหั่นเป็นชิ้นๆตามใจชอบได้เลยจ้า
ตาม
พอหั่นพริกกับกระเทียมเสร็จแล้วเตรียมน้ำดองได้เลยจ้า
มาเตรียม
น้ำดองก็บ่มีหยังหลายทำแบบง่ายๆ
น้ำ ทำ ตามสไตล์แม่อิ๋วพากิน
นำซอสโชยุใส่ลงไปในโหลพอประมาณตามที่เราต้องการโตซอสมีรสหวานและเค็มอยู่ในโตของซอสอยู่แล้วหลังจากนั้นนำน้ำอุ่นเทลงไปในโถเพื่อผสมกับโชยุบ่ผสมกับน้ำ
บีบ เพราะใน แล้ว เท ทับ
น้ำดองก็สิเค็มเกินไปพอผสมน้ำดองเสร็จแล้ว
ไป
พักให้น้ำดองเย็นโตจักหน่อย นำกุ้งที่เราล้างด้วยน้ำสะอาดและแช่โซดาเรียบร้อย นำมาใส่ลงโถได้เลยจ้า หลังจากนั้นนำกระเทียมที่เราหั่นโรยหน้าลงไป ตามด้วยพริกจินดาที่หั่นเสร็จแล้วโรยตามไปอีกรอบจ้า หลังจากนั้นนำงาขาวที่ได้คั่วผ่านความร้อนมาโรยตาม เป็นอันดับสุดท้ายได้เลยจ้า เป็นไดจ้าโคเรียดอง สูตรเจ๊ไฝใจเกินร้อย สีสันน่ากินบ่ บอกเลยว่าไม่ใช่สวยแต่หน้าตา แต่รสชาติ
มาชิโซโย
มาชิตะเน่ ข่อยเว้าถูกบ่ล่ะหึ ถ้าบ่ถูกก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ พอเสร็จแล้วทำการปิดฝานำโหลไปแช่ในตู้เย็น เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วจ้า โคเรียดอง โคเรียดอง แต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นคนเกาหลีดองเลยจ้ะ โคเรียดอง คนอีสานนี่แหละจ้ะดอง เสร็จแล้วจ้ะไปแช่ตู้เย็น เดี๋ยวประมาณจักชั่วโมงเนาะ สามสี่ชั่วโมง จั่งกินเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าเร่งด่วนก็สิประมาณ ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็กินได้แล้ว หรือว่า ครึ่งชั่วโมง แต่ว่าถ้าอยากให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก็คือ เอาไว้ประมาณ สามสี่ชั่วโมงแซ่บแน่นอน ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะเนาะ จั่งไปกินนำกันเนาะจ้ะ พบกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ